เป็นจั่งไหนเรื่องเงินเดือนเงินดาวเงินเป็นจังไดเงินเดือนได้เดือนจักบาทได้เพราะได้ส่งเมียหน่อยวะ
เออ
ฮะ
เดือนกับพ่อได้ไส้
ได้ใส่ได้สอยนะครับเนาะก็พี่น้องก็ถามเขามาหลายนะครับเนาะว่าเออเงินเดือนเงินดาวเห็นงานฟาร์มเป็นจังได
ไทย ไทยก็ เมืองไทยเฮาอยู่ดอก
ฮะ
ไทยก็เมืองไทยเฮาอยู่ดอก
ขายยุ่นวะครับในเดือนละจักบาทล่ะครับ
ก็แล้วแต่บางที่ก็ได้หลายบางที่ก็ได้น้อย
แล้วแต่ เออ
แต่ว่าต่ำก็บ่หลุดดอก
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัวนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์อ้ายคนไทยนะครับเนาะอ้ายคนไทยที่ทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลได้ประมาณหนึ่งปีหนึ่งเดือนครับผมว่ามาสัมภาษณ์ว่าเราเฮ็ดงานอย่างแน่อยู่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งครับตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดหยังบุบ่ฮู้กันบ่ฮู้หยังเพิ่นเฮ็ดหยังบุเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งกันนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นทำอะไรนะครับเนาะสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมจังไหนเนาะอ้ายเฮ็ดงานได้
สบายสบาย
จักสำบายดีเนาะ
สบายดี
เป็นยังไงงานอยู่ฟาร์มเป็นยังไงเขาท่าปะ
ขอท่าขอท่า
เออฮ้อนบ่มื้อนี้อ้าย
งานบ่ถือแดด
ฮะ
งานบ่ถือแดด
งานบ่ถึกแดดงานนี่หยังเพิ่นงานหยังงานนี่
บ้าม
งานฟาร์มงานเดือนบ่าย
งานเดินไม่ดี
<laughs> แล้วเฝ้าอย่างหลายเออเป็นจั่งไหนเรื่องเงินเดือนเงินดาวเงินเป็นจังไดเงินเดือนได้เดือนจักบาทได้เพราะได้ส่งเมียหน่อยวะ
เออ
ฮะ
เดือนกับพ่อได้ไส้
ได้ใส่ได้สอยนะครับเนาะก็พี่น้องก็ถามเขามาหลายนะครับเนาะว่าเออเงินเดือนเงินดาวเห็นงานฟาร์มเป็นจังได
ไทยก็ เมืองไทยเฮาอยู่ดอก
ฮะ
ไทยก็เมืองไทยเฮาอยู่ดอก
ขายยุ่นวะครับในเดือนละจักบาทล่ะครับ
ก็แล้วแต่บางที่ก็ได้หลายบางที่ก็ได้น้อย
แล้วแต่ เออ
แต่ว่าต่ำก็บ่หลุดดอกหกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพันเฮ้ยหกเจ็ดพันบาทนี่วะ
เจ็ดพันบาทขันต่ำ
พันบาทหรือพันเช็ค
พันเช็คพันเช็ค
โอ้พันเช็คพันเช็คอะพันเช็คก็ตีไปช่วงนี้ก็จะประมาณบาทละสิบนะครับเนาะบาทบาทละสิบก็จะได้อยู่หกเจ็ดหมื่นนะครับเนาะ
ได้หลายก็เป็นหมื่นก็มีฮะลังเทีย
ได้ว่าได้หลายกับเมียกับหลายคือเอาเห็นไหมบ่บ่คู่กันเออ
หลายทางออก
หลายทางหลายนี่เอาค่อยเดียงหลายนี่
มาเฮ็ดเสาใหม่
โอ้
เพียต่อฮอดอันนี้มันอีกไม่เห็นบ่นี่
ใส่
เนี่ยสิปิดประตูนี่อีกพร้อม
เพิ่งปิดหลังหลายแท้
แล้วอีกติดพัดลมอีกปะ
พี่บ้าพี่หวังอีกที่พัดลมพร้อมติ
ติดพัดลมอีกติมันยานงัวฮ้อน
เออ แม่นบ่
ติดยาวหลายก็ลำบากไกลมั่วแล้วใส่เนาะ
งานนี่มีมีวันหยุดไว้
วันหยุดก็มีเขาสิหยุดให้หยุดอยู่อาทิตย์ละมื้อ
ทีละมื้อ
อาทิตย์ละมื้อ
สมมุติสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งมีสองมื้อนี่หยุดบ่
หยุดอยู่เขาได้เงินแต่ว่าเขาบอกหลายเที่ยอยู่บ่หยุดสักเที่ย
บ่หยุดจักเที่ย กะ
กับว่าพ่อสิได้หยุดพ่อสิได้พักผ่อนเพราะอะไรดอก
อืม
งานมันพักผ่อนไปในโต
ครับก็ไม่ได้โตนะเป็นว่าก็บ่เมื่อยนะครับนะ
เฮาเฮ็ด เฮ็ดเร็วเฮาก็ แล้วเร็วเฮาก็ได้พัก
ครับผม
งาน งานบ่มีเฒ่าแก่เนาะ
ครับผม
เฒ่าแก่ก็คือเฮาเอง
เขาแก้เขาเองได้จากของเอง
<laughs> ได้เจ้าของเอง เอาบ่ได้นั่นยาก
เอาสิไรงัวไปหยังนี่ไอ้
ว่าไปนั่น
ไปหยัง
ไปเล่นนม
<laughs> เอาก็ไรอะเปล่าเนี่ยไปยังไหน
อากาศมันร้อนต้องไล่มันไปอาบน้ำตากลมเย็นๆก่อนจังสิให้ผลผลิต
อาการฮ้อนติ สบู่สบีเขาห้างไห้ไปนี่นี่ไป
สบู่สบู่มีในโตในกองน้ำอยู่แล้ว
อ๋อเขาเขาผสมมาแล้วไป
เออ เอาผสมมาให้ไป
นี่หยังเนี่ยประตูนี้เป็นหยัง
ได้
นี่เดี๋ยวเปิดบ่ไอ้
เปิด
เปิดจุดเตี๋ยต้องเปิดไว้บ่
ไป
โอ้
ยามมาไล่พอที่สามมันจังบ่ยากกันบ่ต้องมาทางนี้อีก
โอ้ โอ้
ยางอ้อมข้างฝุ่นเลย
โอ้
ตัดไม้
ไปขนมตีเอางวดไปหนังอันงวนมันก็ยังไปจุ่มกันอยู่มัน
มันคือของไม่แล้ว
เฮ้ยของไม่ ไม่อย่างไม่เคยว่าไม่
คือกินไอ้รสเชื่อมไหมที่เขาเชื่อมเล็กไหม
โอ้ หอมหินหิน
คือคอกไม่ได้ง่ายมากไกลนั่น
โอ้ เอาอย่างนี้เขาคือยังมีอันเชื่อมเหล็กอยู่มั้งนี่คืออย่างนี้ เชื่อมโซ่คืออย่างนี้อยู่นี่
สีประตูปิดอยู่ว่า
บ่ อายะเขาเฮ็ดอย่างเนี่ย
มาเฮ็ดมาเฮ็ดบางเที่ยงได้บางเขาสิรีดนมอ่ะ
บ่ เอาเขาคือเอาออกเบิดเกียงเกียงดีแท้
เฮ็ดเทียบเด้ว่าปวดให้
โอ้เอาแนวนี้ก็ยุบพี่ตัวเนี่ย
ปั๊บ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 เฮ้ย บอกมันปิดล็อกนี่อีก
ครับ ปิดบ่ที่นี่เขาอ่ะ
บอกว่ามีพัดลม
ว่าปิดแล้ว แมนแมนแมน
ไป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 
โอ้
คือเสาไฟเดี๋ยวเสาเขาความด้วยเขางัดปวดไปยก
มันเป็นนี่อย่างไรมันเป็นสังกะสีหรือเป็นกระดาษ
นี่บอก
ครับ
เป็นคล้ายๆไม่อัดละ
พัดโอ้ย่านงัวมันมาเตะนะความหมาย
ไม่อัด
อืม ได้เงินก็ได้ดีอยู่นะครับเนาะ ก็พออยู่อยู่อยู่นั่นง่ายเนาะ
ได้ดอก ลงบ้านบ่ขาดดอกห้าหมื่นหกหมื่นน่ะ
อืมหาหมื่นหกหมื่น ก็ขาด
ว่า กินเหล้าหลาย
ครับ กินหลายๆก็ว่าดีมันรบกวนกัน
กินเหล้าหลายก็บ่ดี
ครับเนาะ ปิดแล้วไปเฮ็ดหยังต่อบ่นี่อ่าที่นี่
แล้วก็เปิดน้ำเปิดพัดลม
เปิดน้ำพัดลมติ
เป็น
สบู่สบีก็มามีแล้วติผสมมาแล้ว
นั่น จบมาแล้ว
อืม ครับเนาะไปใช้บ่ายอยู่เนี่ยเบิ่งตามติดตามนะครับเนาะติดตามอ้ายเพิ่นไปผู้เพิ่นอยู่เฮ็ดงานอยู่นี่นะครับเนาะ อันนี้ก็มีแต่เมียแล้วเหรอครับนี่อยู่นี่ครับนี่ เอาบายเพิ่นแล้วมื้อนี้ ได้บายเพิ่นแล้ว
เรื่องเนี่ย หาหาลัง หาลังกีกะ เอายากเขามึนเขาเขายาก
เออ เอายากเพราะว่ามันอยากเมียใหม่มันธรรมดาล่ะ มันยังอันนี้อยู่ เก่ามาแล้วนี่ปาไปอีกอย่างแบบมัน เดี๋ยวเพิ่นไปหยังบุเดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งกันเพิ่นไปหยัง
ไปไป
อืม
ไป
ไปอย่างเบิ้งเบิ้งน้ำเพิ่นเดี๋ยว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  อึ๊บอึ๊บ
หอดอากาศมันร้อนแห้ง ต้องเปิดน้ำเปิดพัดลมให้ แต่ว่าจะน้ำลายพุ่งปาก
โอ้ มันดีมันนี่ หายใจบ่ออกง่ายเนาะ โอ้ดีจังสิตัวนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นเป็นเป็นเที่ยแรกเด้นี่เนาะผมก็ได้เพิ่งเคยเห็น โอ้เขาอาบน้ำแบบนี้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาบน้ำแบบนี้ อืมเป็นได้เย็นดีแท้ อืม
อันนี้สำลักงัวเด้อ
สำหรับงัวติเขาคนไหนที่นี่
พ่นกับไข่แตกเลยครับ
อืม
มันฮ้อนมาเจอจังซี่
เออแม่นอยู่อ้าย
ไข่เลย
อืม ก็ดีแล้วเนาะ confirm เนี่ย confirm เนี่ย
เพิ่นความเพิ่นดีดีดี
ดี
ถืออยู่หม่องดีอยู่ดอกว่าถือ
เออ
แดดถือหยัง
ถึกถึกเออถึกแต่หยังที
ถือแต่พัดลม
<laughs> อ๋อครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
เออ ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับนะ ติดตามครับวันนี้ลาไปกันครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ